หลายคนก็ฮู้จักถั่วเน่าเมอไปแล้วนะเจ้า วันนี้ดอกเอื้องสามปอยปามาฮู้จักอันนี้เจ้าถั่วเน่าแผ่นเจ้า แต่ว่าบ่ใจ้แบบธรรมดาเนอะทุกคนมัน special มากๆ เพราะว่าเป็นถั่วเน่าแผ่นแบบเผ็ดเจ้า วิธีการนะเจ้าก็คือยะขั้นตอนเดียวกับการยะถั่วเน่าเมอเจ้า ก็คือการต้มถั่วนะเจ้าแล้วก็เอาถั่วไปหมักไปยะจนเป็นซานเนาะฮ้องว่าถั่วเน่าซาแล้วก็เอามาโม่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 จนละเอียดแบบในคลิปนี้เลยนะเจ้า แต่แต่แล้วอ่ะเจ้าถั่วเน่าอันนี้เขาก็เอาไปย่าเป็นถั่วเน่าแผ่นเหมือนกันนะเจ้า แต่จะเป็นแบบประเภทเจ้า ชาวเหนือก็จะนิยมใส่แกงใส่น้ำพริกใส่อย่างคือสปาสเปดเลย ส่วนถั่วเน่าแผ่นแบบเผ็ดเอียเจ้าหาดูยากขนาดเลยเนอะทุกคนเนอะเฮาจะใจขิงสดเนี่ยเจ้าในการทำซึ่งต่างจากถั่วเน่าซาเอ้ยถั่วเน่าเมอเนาะเพราะว่าอันนั้นน่ะเฮาจะเอาขิงไปตากเหี่ยก่อน จากนั้นก็ตำรวมกับพริกแห้งที่เฮาตำไว้ก่อนแน่นี้แล้วเจ้าตำผสมเพื่อเข้ากันเอาถั่วเน่าของเฮาเจ้าที่เฮาโม่ไว้เนี่ยจะเอามาใส่ครกแล้วก็ก้อยๆใส่พริกเกลือที่เฮาตำไว้ลงไปทีละน้อยนะทุกคนเนอะถ้าเกิดสีมันยังบ่ได้รสชาติมันยังบ่ดีอีกก็ใส่เพิ่มใส่เพิ่มทีละน้อยเจ้า แม่บอกว่าการย่าถั่วเน่าแผ่นแบบเผ็ดเอียเจ้า แต่แต่แล้วยะยากมากกว่าถั่วเน่าที่แบบแบบเผ็ดซะอีก ถ้าใส่พริกเกลือนักล้ำไป มันก็จะเผ็ดล้ำไป แล้วเวลาที่ตากมามันก็จะบ่ค่อยแห้งเอียเจ้าโอ้ยทุกคนอยากอยากซื้อมากินตะเนิ่มบ่ต้องมาหาทำเนอะทุกคน พอตำได้แล้วนะเจ้าเฮาก็จะมาปั้นถั่วเน่าของเฮาเป็นลูกกลมๆอย่างอีก่อนเนอะจากนั้นก็ค่อยเอามาใส่เครื่องอันนี้เจ้า เครื่องหนีบข้าเจ้าขอสุมาฮ้องว่าเครื่องหนีบนะข้าเจ้าบ่ฮู้เหมือนกันว่าเปิ้นฮ้องว่าอะหยังทุกคนเฮาจะปั้นเป็นลูกกลมๆอย่างเอียเจ้าแล้วก็ใช้เครื่องอย่างเอียเจ้าหนีบไปทีละแผ่นทีละแผ่น จนกว่าถั่วเน่าของเฮามันจะหมดเจ้าทุกคนเนี่ยเจ้าแม่บอกว่ายะค่อนข้างยากเจ้าอย่างอี้เห็นก็บางแผ่นก็แบบบเต็มก็มีบางแผ่นฉีกพ่องก็มี จากนั้นก็ก้อยๆเอาไปตากแดดเนอะทุกคนเนอะแล้วก็ต้องมาปิ้นมันตัวหนาต้องมากลับด้านมันฮื้อแดดมันซองฮื้อทั่วกันนะเจ้า เนี่ยเจ้าพอตากได้มา สามสี่ แดดแล้ว หน้าตาของถั่วเน่าที่เสร็จแล้วก็จะเป็นแบบอี้เลย ทุกคนอยากฮู้ก็เจ้าว่ากินจะได้เฮาจะเอาไปทอดกินเจ้าทุกคน แผ่นที่ดีๆงามๆเฮาก็จะเก็บไว้ขายเจ้าส่วนแผ่นที่มันเสียหายที่มันบ่งามเฮาก็จะเก็บไว้กินเจ้าทุกคน เวลาทอดบ่ต้องใจน้ำมันฮ้อนลงไปนะเพราะว่าถั่วเน่าเฮามันไหม้เร็วขนาดเจ้า พอทอดเสร็จเนี่ยเจ้าก็กินกับข้าวสวยฮ้อนๆเนี่ยทุกคนโม่ขนาดเข้ากันดีขนาดไหนมีไผเคยกินหรือว่าชอบกินพ่องก็เจ้าคอมเมนต์มาเน้อขอบคุณเจ้า
ฝากติดตามด้วยนะเจ้า